ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Vip Auto วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับรถสกูตเตอร์สไตล์เรโทรที่ยังคงครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน กับรุ่นใหม่ล่าสุด Yamaha Fino สองพันยี่สิบห้า ที่ยังคงเอกลักษณ์ความคลาสสิกแต่เพิ่มความทันสมัยและฟีเจอร์ใหม่ๆที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้ดียิ่งขึ้น ดีไซน์เรโทรสุดคลาสสิก Yamaha Fino สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์การออกแบบในสไตล์เรโทรที่เน้นความโค้งมนและความเรียบง่าย สะท้อนความหรูหราแบบย้อนยุคมาพร้อมไฟหน้าทรงกลมแบบเลดที่ให้แสงสว่างคมชัดพร้อมไฟ Daytime Running Light เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ตัวถังมีให้เลือกหลายสีสันทั้งโทนพาสเทลและโทนสดใสตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการความแตกต่างและความมีสไตล์ ขุมพลัง Blue Core หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ในด้านเครื่องยนต์ Yamaha Fino สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลัง Blue Core หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบหัวฉีดที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความประหยัดน้ำมันและการปล่อยไอเสียน้อย เครื่องยนต์ให้การตอบสนองที่นุ่มนวล เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางระยะสั้น อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อลิตรทำให้ฟีโน่เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่ต้องการรถใช้งานที่ประหยัดและดูแลง่าย เทคโนโลยีทันสมัยใช้งานง่าย แม้จะมาในดีไซน์เรโทรแต่ Yamaha Fino สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่ทิ้งเรื่องเทคโนโลยีมาพร้อมเรือนไมล์แบบผสมผสานระหว่างดิจิทัลและอนาล็อก ที่แสดงข้อมูลได้ครบถ้วนมีระบบไฟเตือนสถานะต่างๆ และระบบ Stop and Start System ที่ช่วยดับเครื่องยนต์เมื่อรถหยุดนิ่ง เพิ่มความประหยัดและลดมลพิษ ระบบ Smart Key ยังถูกติดตั้งในรุ่นนี้เพิ่มความสะดวกในการสตาร์ทรถและมีฟังก์ชัน Answer Back ช่วยให้หารถได้ง่ายขึ้นในที่จอด ความสะดวกสบายและการใช้งานจริง เบาะนั่งของ Fino สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบให้มีความนุ่มและรองรับสรีระได้ดี พร้อมพื้นที่วางเท้ากว้างช่วยให้ท่าทางการขับขี่สะดวกสบาย ไม่อึดอัด ใต้เบาะมีช่องเก็บของขนาดกลางที่สามารถใส่ของใช้งานประจำวันได้ เช่นกระเป๋าใบเล็กหรือเสื้อกันฝนส่วนฝาถังน้ำมันยังคงอยู่ด้านหน้า เพื่อความสะดวกในการเติมน้ำมันโดยไม่ต้องเปิดเบาะ ระบบความปลอดภัยมั่นใจทุกเส้นทาง Fino สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบเบรกหน้าแบบดิสและเบรกหลังแบบดรัมซึ่งเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน โครงสร้างตัวถังถูกออกแบบให้มีความสมดุลและมั่นคง พร้อมโช้คอัพหลังที่ช่วยรองรับแรงกระแทกจากถนนขรุขระได้ดี น้ำหนักรถประมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัมทำให้ควบคุมง่ายเหมาะกับทั้งผู้ชายและผู้หญิงโดยเฉพาะการใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัว สรุปความน่าสนใจ Yamaha Fino สองพันยี่สิบห้า คือทางเลือกที่ลงตัวสำหรับคนที่ชื่นชอบสไตล์เรโทรแต่ต้องการฟังก์ชันทันสมัย ใช้งานง่ายและประหยัดน้ำมันไม่ว่าจะใช้เป็นรถคันแรกหรือใช้สำหรับขับขี่ในชีวิตประจำวัน ก็สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี ด้วยราคาที่เข้าถึงง่ายพร้อมรูปลักษณ์ที่โดดเด่น Yamaha Fino ยังคงเป็นหนึ่งในรถสกูตเตอร์ที่น่าใช้ที่สุดในกลุ่มรถออโตเมติกขนาดเล็ก ปิดท้ายด้วย The Vip Auto ขอบคุณที่รับชมการรีวิวจาก The Vip Auto หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในวงการยานยนต์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า